โอเคนะ วันนี้ก็จะมาบอกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องของเรานะ FNF NEWTON โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผม FNF NEWTON เอง วันนี้ผมก็จะมาบอกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โอเคนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นั่นแหละ โอเค ผมได้ทำการเปลี่ยน เห็นแบบนี้เลย ก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่า ผมเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ก็คือแอนิเมชันเล่าเรื่องนะ หลังจากที่ผมเล่นเกมมานานเนี่ยทำคอนเทนต์เล่นเกมนะ ก็ประมาณกี่คลิปก็ไม่รู้อะนั่นแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาบอกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องเรานะมาบอกเรื่องนี้เนี่ยเลย โอเค ไปไหนละ ให้คลิปมันถึงเป็นนาทีไป โอเค โอเค ถึง 1 นาทีแล้ว หยุด